หัวใจสิวาย เวลาจุซะ เป็นคนสวน โอ้ พี่เลือกเนาะ สั่งเด้
มีใหม่ในการเกิดขึ้นบ่
<laughs>
มิติใหม่แห่งการเกิดขึ้นบ่
แม่น สบายดี สวัสดีครับ ตามอุบลคนสีเกตครับ มื้อนี้ขออนุญาตเปิดคลิปให้เพิ่นเนาะครับ <laughs>
ใส่เอฟเฟกต์เสียงผู้หญิง ไปคุณไปให้เพิ่นสวัสดีครับ
เออ
เจ้าของช่องบ่ทันมา
จักไหนเพิ่นก็สิหายข่อยดอกว่าท่านลงแต่รถ <laughs> โอ้ ยกไว้อีก แม่นี่สั่งยกซื่อๆหัน ลีลาซื่อๆหัน โอ้ย โหดโหด วันนี้กลายมาเป็นคนสวนนะฮะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง เป็นคนสวนเพิ่นว่า
สวนมันรกมากก็เลย
เออ นี่แม่บ้านใจกล้านะครับ
น้องว่าตัดจนสิแล้วแล้วล่ะ
<laughs> เป็นละ
หาตัดทรงๆซื่อๆ
เออส่งคืออยู่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มานี่ก่อน โอ้ย
เขาแต่งหน้าแต่งตาก็
โอ้ให้แต่งหน้าแต่งตาก่อน <laughs> เออเขาคือบ่เฮ็ดคลิปแบบว่า อันเปลี่ยนกันเป็นนะวะ
เรียนกันเป็นแนวใดวะ
เหมือนพี่กิ๊กเป็นพี่ตามแล้วพี่ตามเป็นพี่กิ๊กสินะ มันคือสิตลกอะนะ <laughs> เออ
คอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์
ยังคิดสภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นใครในรูปแบบ
<laughs> ในรูปแบบหน้ายุ่งปุมปุปุมปุ
หน้ายุ่งๆเหรอวะ
<laughs> สวัสดีครับผม โอ้ย
สวัสดีครับ ส่องใครเนี่ย
ส่อง TamUbon คนสีเกตครับ
โอ้ผู้ใดเราสลัดเปิดก่อนเหรอ
โอ้ย
ผู้ใดเนาะเปิดก่อนเนาะสวัสดีครับ TamUbon คนสีเกียรติโอ้เดี๋ยวให้ต่อยเมียก่อนเพราะมีแห้งเนาะ
โอ้ย เนาะ
นี่ มีอะไร
ได้
บ่มี
เอามาทีละเงิน
กินอะไรตุตุ
มีแต่สิหอมเอาเงินเนาะทุกคนเนาะ
กันแนวนั้นแต่ว่า
ถ้าก็เลิกงานเด้อทุกคนกะ อันแม่กับลูกเพิ่นเปิดถาเนาะเปิดคลิปถาเนาะเปิดสวัสดีครับเป็นทางการเนาะสวัสดี FC เบิร์ดสุขุมสุขคนครับผม <laughs> ยินดีต้อนรับ ถืกใจเพิ่นเนาะทุกคน
โอ้สวัสดีค่ะสบายดีเด้อ
บ่ทันได้
อันนี้หาแต่
โผล่มาแต่ไสเนาะทุกคนนี่เนาะ
มาโพนี่ได้นี่สวัสดีค่ะผมอ๋อยสวัสดีค่ะนุบไปแซ่
หากันแต่มาโผล่เนาะทุกคนเนาะหลังจาก
แม่น
น้องๆ ไอ้น้องตาดำน้องน้อมแนมมาพุ่นล่ะก็บ่เลยบ่ได้ถ่ายทุกคนมาเหมือนกันเนาะถ่ายอยู่บ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะ บ่ได้ถ่ายซ้ำคนมาน้องมาวางหมอนัดเนาะก็ อัปเดตอาการก็ดีขึ้นทุกคนกับนัดอีกเทื่อก็จะเป็นเดือนเมษาเนาะ พุ่นละมอสงกรานต์พอดีล่ะครับทุกคนก็บัดนี้น้องสายแววเพิ่นมาส่งอ้ายเนาะ
โดย แม่น
ฝากไปติดตามนำสองน้องเด้อว่าเพิ่นเดินทางมาจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ สายแววสาวลาวใต้ครับผม
เรามารอบนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
เออ
มาเองได้นี่ นั่งแท็กซี่มาหาอีแม่อยู่โตโยต้าเลย
มาเองเนาะ แม่นแม่นแม่นถ่ายคลิปไว้อยู่วะ
ข้าเจ้าก็ว่าน้องที่มาซื้อรถ <laughs>
เออเห็นแต่เนาะ
แล้วบริการอย่างดี
บริการดีมาก
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอดีอย่างดีเลยอยู่บ้านไม่นั่งเถียงกัน
มือ
ลูกค้าเอารถมาซ่อมที่นั่น
<laughs>
พี่ลิ้นก็ว่าบ้านมากับไอ้คิกที่นั่นว่าซั่น นั่งเถียงกัน
โอ้มื้อวานนั่นไปท่าเนาะเพิ่นมาฮอดก็ เพิ่นบ่ได้ให้อ้ายให้เอื้อยไปรับทุกคนอยู่สนามบินไปส่งอ้ายเสร็จก็นั่งรถ
นั่งแท็กซี่มา
แท็กซี่บ่ นั่งแท็กซี่มาเนาะ
100 บาท
เก่งมาก
100 บาทเออเก่งเก่งทุกคนเก่งทุกคนล่ะน้องๆ
แม่น
เอาเว้าไว้ก่อน
เอ้า
<laughs> จักสิเว้าอีสังหรอกกูเพิ่นมาลำแล้วก็ไปเนาะเฮาก็สิลำต่อจั่งใดนี่
ลำตัวเนี่ย
โอ้ยละเนาะ
นางเอ้ยไปอยู่หมองเด้อ
ก็คือว่าหั้นแหละไผที่ว่าอยากเห็นว่าน้องมาจั่งใดก็ฝากไปเบิ่งในช่องน้องเนาะสายแววสาวลาวใต้เด้อ
แม่นทุกคนมื้อนี้ก็เป็นคลิปกิจกรรมเนาะเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปหลายแล้วก็คือถอด FC ได้ทุกคน
โอ้ยโอ้ยแพงดูโอ้ย
โอ้ยเกลียดตีนคนเด้
โอ้ย
ก็
เขาอยากเขากล้อง
คิดฮอดเนาะคิดฮอดทุก FC เบิดสุผู้ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็งานอยากหนักแน่นทุกคนก็หลังจากนี้ไปก็น่าจะได้ถ่ายเรื่อยๆอยู่ดอกเพราะว่ามีน้องๆอยู่แล้วเนาะมี
แพง โดย แม่น
น้องสายแววมาแล้วก็มีคำแสงแล้วก็
น้องรัฐ
คำแสงไปไสนี่
แสงไปหาหมอ
ไปตึกป่า
นะครับไปนำไผ
จัก
ฮะ อ๋อไปสองคนน่ะ
<laughs>
บ่หูหยังดอกเมียนะ
<laughs> เมียบ่ฮู้หยังเนาะ
เขาไปแต่เหิง
ขอไปนำเขาเขาก็บ่ให้ไปเดะ
แม่นบ่
เออเขาก็ลักไปก่อนน้ำบ่ทันอาบพู้นเขาไป
เออ
<laughs>
เขาไปชวนกันแต่เหิง
จัก
เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เขาเอิ้นหยังอนามัยบ่
ทำ
อนามัย
แต่งตกแต่ง
อนามัยเนาะอนามัยบ้านผมก็หาก็เลิกงานทุกคนเฮ็ดงานก็อยากหนักแหน่อยู่ช่วงนี้เนาะ ช่วงเฮ็ดงานหน้างานก็เฮ็ดบู๊ๆแหน่พอมีเงินมีคำแหน่พอได้ใช้หนี้ใช้สินไปแต่ละมื้อ
บ่
บ่พอ
บ่พอ <laughs>
เอ้าเหือแตกแล้วเหือเข้าตา
เออ
ขออนุญาตไปเมียนรถก่อน
<laughs> ขออนุญาตไปเมียนรถเพิ่นว่าอ้าว
ไป เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งมื้อนี้เราจะเฮ็ดเมนูตำของสาวลาว
ตำสาวลาวว่ะ
ตำสาวลาว
โอ้คัก
ซึ่งเรากินมาเราแบบ เอาง่ายๆตั้งแต่น้องรัฐมาอยู่นำกินเกือบเบิดซุมื้อ
ฮะ
ตำทุกวัน
ตำทุกวัน
ใช่
บ่เจ็บท้องบ่
บ่เดะล่ะ
บ่
ก็ตำทุกวันจนแบบจนลืมตำบักหุ่งไปเอาง่ายๆ
บ่
เออ
โอ
ตำถ้าสิเป็นอีตำอิหยังก็จั่งไปติดตามเนาะมื้อนี้เราก็สิได้เซฟสาวลาวคือเก่าเด้อ
้ย เราไปติดตามนะคะ รอติดตามจ้า
ต่อเนาะทุกคนเนาะหลังจาก เมียนบ้านเมียนหยังแล้วทุกคนเนาะก็ตอนนี้ก็ เขามาเฮ็ดอาหารการกินครับทุกคนก็ได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วสองแม่ลูกนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เขาจะติดกล้อง
กำลัง ติดกล่อง
กำลังติดกล้องทุกคน
จะเจิบลูก
เฮ็ดเฮือนมา3 ปี 4 ปีแล้วเนาะนี่ ไอ้มันหมุนหมุนหมุนนะหมุนหน่อย
ยังใจเย็นยังเสื่อมต่ออยู่
อ๋อกำลังศึกษาข้อมูลอยู่เนาะทุกคน
ยังทำความเข้าใจกันอยู่
ซื้อไว้ ตัวหนึงครับเพราะว่าเวลาคนมาอยู่บ้านกะ ย่านคนเข้ามาเนาะทุกคนเนาะก็ ป้องกันไว้ดีที่สุดครับแม่น
เพื่อสงกรานต์
เพิ่นว่าเพิ่นเว้าได้
เพื่อ เว้าได้เจิบได้เด้
โอ้ยเพิ่นสิบ่ตื่นอยู่บ่
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูถึงเขาเพราะว่ามันหยุดครับมันหยุดหลายเพื่อเราเดินทางไกลเดินบ่ได้อยู่บ้านเนาะก็มีกล้องไว้ก็ดีที่สุดครับทุกคนเนาะก็บ่าวคำแสงเพิ่นไปหาปลามาบ่มื้อนี้
สวัสดีคร
ได้ยินั
บแมงครับผม
เมืองฝากเมืองในคลิปน้องเนาะครับเนาะเห็นได้ลงสตอรี่ว่า
กำลังตัดอยู่
กำลังตัดเนาะทุกคนเนาะ ฮะเป็นจังไดได้หลายบ่ปลา
ได้ปลาคือกันบ่
ได้ปลาคือกัน
อ๋อขนาดคนดินยังได้ปลาเนาะความหมาน
ก็ คนหมาเนาะทุกคนเนาะ
ส่ำใด
ใช่ของเจ้าเอามาอ้างเบิ่งเอามาอวด
จกดินอยู่ดิน
ของเพิ่นตัวใหญ่กว่าเนาะ
เบิ่ง
ปลาเห็นบ่
นี่ทุกคน
ใช่ข้อยยังบ่เห็นของเจ้าเลย
ปลา หนองคำแสงเนาะก็ละเอามานี่ก็ เพิ่นก็ให้สีภรรยาเพิ่น ลาบให้กินบ่เพิ่นอยากกิน
ก้อยก้อย
ก้อยเนาะนี่
โอ
เป็นปลาตะเพียนอู้นี่อันนี้ปลาหยังปลาเพียบ่นี่
้นี่บ่
แม่นบ่
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมอ๋อ
ปลานิ่นปลาในปลา
ปลานิลปลาในเนาะทุกคนผมก็ได้ปลาสลิดมัวมาให้เนาะทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ
อ้าวก็คิดว่าไปจกดินจก
บ่
ดินแล้วก็ได้ปลาบ่แม่น
โอ้อุตส่าห์ว่า ซออันซอออมมันเอามาให้เนาะทุกคนเนาะ
เจ้าก็เชื่อซะบ่
ซอออม
เอ้าก็คิดว่าไปจกน้องซะหยังแล้วก็ได้ปลาหยัง
กระเสือแน่ตะว่า
แบบในคลิปเขาน่ะบ่จกกันจก
นึกว่าจกเอาไมโครจกแล้วก็ได้ปลานะ
จบ
อืม
ทุกคนมื้อนี้ก็เป็น วันร่วมเนาะร่วมพี่ร่วมน้องครับ
มันรวมญาติ
ร่วมญาติเพราะว่าบ่ได้ถ่าย รายการนำกันมาโดนละก็มื้อนี้ก็ขอถ่ายทำรายการเนาะทุกคนเนาะ
โดนแล้ว
รายการหยังมื้อนี้
รายการมั่วตัวทุกคนนี่
หัวตัว
มั่วตัวเนาะ ก็มีทั้ง เฮ็ดอาหารการกินก็มีทั้งอัน
ลาว
พูดคุยกันเนาะมื้อนี้ก็สิมีหยังเนาะเมนูเด็ด เมนูนี้ก็คือจากน้องฝั่งลาวเด้อทุกคนจากน้องรัฐ
เป็น จะกลายเป็นเมนูประจำบ้านแล้วทุกคน
กินซุมื้อบอกเลยกินซุมื้อตั้งแต่ น้องยาย่ามาเป็น10กว่าวันแล้วทุกคน
แม่
ไม่เคยขาดเลยเด้เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งว่าเป็นอีหยังเนาะแต่ว่าคร่าวๆก็คือตำสุก มื้อนี้วันเสาร์ตำได้บ่
วันอาทิตย์
โอ้วันอาทิตย์ เขาเอิ้นว่าตำสุกเนาะฝั่งลาวเนาะ ก็รอเบิ่งเลยล่ะครับทุกคนว่าสิมีองค์ประกอบอีหยังแหน่อะบ่เว้ายาวหลายบอกเลยล่ะ นี่ก็สิมีเส้นเฟอเส้นเฟอมาจากสปป.ลาวเด้อทุกคนเส้นเฟอมาจากสปป.ลาวเนาะแต่อันนี้ของไทยเนาะโอ้บ่แม่นแล้ว <laughs> หยอกหยอกทุกคนเป็นเส้นเฟอครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆเนาะทุกคนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดดีกว่า
อือฮึ
แต่ว่ามันก็ต้องมีหลาย หลายอย่างทุกคนองค์ประกอบ
อันนี้ก็เอามาใส่เดี๋ยวบ่นี่
แม่นอันนี้ก็ใส่อันนี้นี่กันนี่ก็แม่นนี่ก็แม่น นี่อันนี้ก็แม่นแล้วก็เลือดนี่ โอ้ก็แม่นก็แม่นต้มครับต้มน้ำซุปเนาะก็จะมีนี่คือต้มน้ำซุปเขากินคู่กันแต่ว่าสิ่งที่เด็ดกว่านั้นก็คือนี่ทุกคน
เอาแล้วว่าคนเฮ็ดบ่แม่นบ่
บ่ <laughs> กะคนเฮ็ดว่าผู้ใดเฮ็ดก็ได้ถ้ามีอันนี้เพิ่นว่านะ แม่นตัวนี้เด้อทุกคนนี่ปลาร้ามาจากไอ้
สวรรค์เขต
สะหวันนะเขตเนาะเพราะว่าบ่าวคำแสงเพิ่นเอามา
มาฝาก
บ่รู้ก็ยังบ่ทันรู้ครับว่าปลาร้าทางบ้านเราตำคือบ่
แต่มันจะรสชาติคนละ
อาจจะแม่นเนาะเพราะว่าน้องรัฐ ตำทุกครั้งก็มีแต่ ตำของยี่ห้อนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ ก็ผู้ใดไปสะหวันนะเขตอยู่สะหวันนะเขตก็
ซื้อมาฝากให้เด้อ
อัน ฝากซื้อก็ได้ทุกคนส่งมาให้แหน่เด้อส่งมาให้แหน่ติดต่อตามบ่าวตามมาแน่เนาะทุกคนเนาะ
เหลืออยู่ไกลเนาะ
แม่นเพราะว่าอาจจะเหลืออีก1ขวดครับสุดท้ายเนาะ
แม่
แม่น
<laughs> กินจนเบิด
อ่ะตอนนี้ก็มีแต่ว่ารอให้ น้องๆเนาะเพิ่นเฮ็ดอาหารการกินไปก่อนนี่ก็จะเป็นก้อยสูตรสปป.ลาวครับ
สูตรสารวันสูตรสารวัน
สูตรสาละวันเนาะ แม่นคิดฮอดเด้อทุกคนคิดฮอด
แสงสีเฮ็ดสุกิน ก้อย
แม่นบ่
ก้อยปลา
โอ้คำแสงว่าจะโชว์มื
สูตรสารวัน
บ่ทันได้เคยกินเนาะ
อย่างครับย่างโอ
ถ้ามีมดแดงนี่แห้งแต่
้
สูตร
สิค่ะ
แม่นคักเลยแม่นบ่สูตรสาละวันเนาะทุกคนเอาละ
สารวัตร
ผู้ใดอยากกินอาหารจากฝั่งสปป.ลาวแท้ก็
มาพี่เด้อ
มาบ้านผมเด้อ
มาพี่เด้อ
ครบครบ
<laughs> มีครบทุกคนมีครบเนาะ
นี่ ปากเซ่สารวัน
อืม
ดอนกระดาษอีกอ้าวบ้านหาดอีกมา
แม่นทุกคนมาเลยมาเลยยินดีต้อนรับสุผู้สุคนครับผม
แต่ต้องติดต่อหาเราก่อนเด้อ
บ่ได้ยิงบ่ได้หยังดอกครับทุกคนน้องๆก็อยากให้ FC
เอออยาก
หรือว่าคนรู้จักเนาะ
มีโมเมนต์แบบว่า FC มาเล่นด้วยอะไรประมาณนี้มาทำอาหาร
มาหา แม่นทุกคน
กินด้วยกันอะไรประมาณ
แม่นแม่นแม่นทุกคนมาเด้อ
แต่มาเฮายังบ่ทันได้มีอยู่เนาะ
บ่มีทันมีก็เรียนเชิญเด้อทุกคนผู้ใดว่าง
เออ มาเด้ อ
อยู่ใกล้ๆหรืออยู่ไกลมื้อใดมีเวลาว่างก็ทักทายกันเข้ามาแล้วก็ติดต่อเข้ามาครับมาเล่นนำน้องๆก็ได้ผู้ใดอยากเห็นน้องโตจริงโตเป็นๆนี่แหละครับ
มาซุ่มแซวทุกคน
สัมผัสได้ครับทุกคนเนาะ แวะกันเข้ามาไปทุกคนมีแต่ว่าคิดฮอดจอดถึงละมื้อนี้ก็เลย
มาเจอได้เด้อ
ได้ถ่ายคลิปทุกคนเนาะเพราะว่าหลายวันแล้วบ่ได้ถ่ายบ่ได้ทักทายพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หลายคนแน่เหมือน มามาทุกคน
ว้า สองพ่อเมียนี่เป็นตาฮักแท้มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวนำกันเนาะแต่ เย้ๆๆๆๆเป็นตาแพงเนาะ สิได้หนีปะเมือบ้านบ่คือฮักคือแพงเขาแท้ฮะ
เนาะ
บ่ได้หนี
เออ
เนาะ
อื
เป็นแปลกๆเด้มื้อนี้
ม เป็นแปลกๆเนาะมื้อนี้เนาะวันพระเด้อมื้อนี้
เออมื้อนี้
วันพระวันพระวัน
วันหยุดก็เออวันพระแน่
พระ วันหยุดเนาะอยู่นำกันเบิดมื้อมื้อนี้
ก็เอาใจเมียแน่แล้วเนาะ
เบิดมื้อจังได๋เขาไปหาปลาน่ะเด้
อ๋อ ไปส่งเมียบ่โอ้ตื่นบ่ทันเมียดอก
เออ
แซ่บแล้วบ่ นะทุกคนนี่ ก้อยเนาะแม่น
สูตรฟัง
ก้อยปลาสูตรฝั่งลาวเนาะฝั่งเมืองสาละวันบ่กินเลยเด้อเดียวบ่ต้องซิมอันนี้ก็แม่นน้องรัฐเริ่มทำพิธีแล้วเนาะทุกคนทำพิธีตำแล้วนี่
ซิมบ่จักหน่อยเอาลองเบิ่งหน่อยหนึง ของเก่าเพิ่น
ฮะอันของเก่าเมนูเก่าทุกคนนี่ก็เป็น
แม่น ทุกมื้อทุกมื้อ
นี่
เมนูประจำบ้านพี่น้อง
เป็นเส้นเฟอนี่เนาะ
ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเฮ้ย
เส้น ข้าวเปียก
เส้นข้าวเปียกกับเส้นเฝอ
นี่ข้าวเปียกเนาะแล้วก็มีพวกลูกชิ้นมีผักครับทุกคนเอาไว้เมืองพุ่นละไว้เมืองตอนเพิ่นยกออกมาเนาะแต่มีองค์ประกอบหลายอย่างทุกคนบอกบ่ถูกดอก ให้เดี๋ยวให้น้องรัฐ
จ้า อธิบายให้
อธิบายให้เฮ็ดคลิปให้คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เดี๋ยว
เฮ็ดคลิปอธิบายอีกคลิปหนึ่ง
ให้มาเมืองหน้าตาก่อนว่าเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ตุ้มโฮมกันมื้อนี้ร่วมญาติเนาะร่วมพี่ร่วมน้อง
วันรวมญาติ
ได้มาพ้อหน้าตาค่าตากันก็เอ้าพูดคุยกันแน่มื้อนี้ก็ต่างคนก็ต่างหยุดแล้วทุกคนมีแต่ผมล่ะบ่ได้หยุด
แล้วแต่เด้นี่
หากก็เลิกงานมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เวียกก็หลายทุกคนเนาะ
ตบนะเฮ้ย
แล้วแต่เด้นี่มีแต่ทา
ไปเด้ทุกคนเดี๋ยวเอาไว้เมือง
น้องรัดอันนั้นเด้อ
ตอน
ตอน
แล้วเนาะตอนสิกินพุ่นละทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เมืองเล็กน้อยครับ
หาเบิ่ง
ว้าวมาแล้วอาหารน่ารับประทานคนเสิร์ฟก็รอ
โอ้ย
โอ้
เอาหยังอีกบ่ อีกบ่
<laughs> คนเสิร์ฟก็รอเนาะทุกคนนี่มาเมืองหน้าตาอาหารของเฮานี่ทุกคน คำว่าตำสุกเนาะ เป็นเมนูจากฝั่งสปป.ลาวครับทุกคนนี่เนาะ จะเป็น หน้าตาอย่างนี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ก้อยเนาะก้อยปลาตะเพียนของบ่าวคำแสงเพิ่นเป็นคนหามาเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้
เฮ็ดจั่งใดให้มัน
ก็ฝากไปเมืองนำช่องคำแสงบรรณาเด้อทุกคนเพิ่นไปหาปลามาเนาะ กะที่เมนูเด็ดๆที่เฮาเว้าตลอดนี่ครับนี่ทุกคนหากก็ได้ทายเนาะนี่ก็คือแม่น
ว้า ว แหมน้ำลายไหล
ว้าย
น้ำลายไหลแล้วหนึ่ง
น้ำลายไหลแล้วหนึ่งเนาะทุกคนนี่แม่น ตำสุก ตำสุกเนาะ ตำสุกก็บ่รู้หรอกครับว่า เป็นจั่งใดน้องอยู่ฝั่งลาวเนาะเพิ่นเว้านะว่าตำสุกเป็นเมนูตำสุกนี่ เยี่ยมทุกคนแบบแซ่บเลยล่ะเอ้ากินทุกมื้อทุกมื้อทุกวันเนาะก็บ่เบื่อทุกคนก็ ใครอยากรู้ก็ฝากทักไปถามนำน้องรัฐเนาะว่า
ถามยังถามสูตร
แม่นถามสูตรตำจั่งใดเนาะแต่ที่เด็ดๆก็คือต้อง มีปลาร้าอยู่ฝั่งสปป.ลาวครับปลาร้าบ้านเราอาจจะแซ่บบ่ก็แซ่บคือกันแต่ว่า
บ่ถึง
มันก็จะบ่คือของเพิ่นเนาะเพราะว่าเขากลิ่นบ่แรง
กินมันจะบ่แห้ง อืม
บ้านเพิ่นก็สิเป็นอีก กลิ่นหนึ่งเป็นว่าง่ายๆของประเพณีทางใดก็ทางนั้นเนาะทุกคนเนาะเป็นประมาณนั้นเนาะ
แม่นอาหารทางใดก็เป็นของทางนั้น
แม่นโอ้ว่าแล้วน้ำลาย อยากแซ่บเลยอยากแซ่บเลยอยาก หอมทุกคน
ไปติไปกิน
หอม
เหี่ยได้บ่นี่
อืม
โอ้ยขออนุญาตเนาะทุกคนมา
ตำซุก
อย่าไปก่อน
อือ
เอาไปก่อนบ่ได้ก็เอาไปคืนเขา
ได้แล้ว เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว
มาทุกคน เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง มาแม่มาทีละเพิ่น ขออนุญาตเด้อทุกคนน้ำก็บ่ทันได้อาบเนาะกินขออนุญาตกินข้าวก่อนซะ
มากิน
นี่ โอ้ จะเป็นประมาณนี้มื้อนี้มีพิเศษใส่ซุปเปอร์ทุกคน พิเศษเนาะซุปเปอร์
อันนี้คือเต็มสูตร
นี่คือเต็มสูตรของเพิ่น่
ใช ถามน้องรัฐว่ามันต้องใส่หยังมันสิเต็มสูตรยังอีกอย่างหนึ่งคือ
เป็นหยัง
ต้มเลือดติ
อ๋อมีองค์ประกอบนี่ก็จะเป็น
อืม
เส้นนี่ก็จะเป็นจากฝั่งสปป.ลาวเด้อทุกคน บ่แม่นเส้นบ้านเราเนาะ เป็นเส้น
เส้นเฝอ
เป็นเส้นเฝอแล้วก็เส้นข้าวเปียกเนาะ import มาจากต่างประเทศเลยนะทุกคนเนาะ
ป้า
อืมอร่อยไม่ซ้ำ
จำสูตรไม่ได้
จำสูตรบ่ได้
สูตรเดิม
สูตรเดิมสูตรเดิม
สูตรเดิมเพิ่มเติมคือมีซุปเปอร์ตีนไก่
ป้า
แซ่บทุกคนมา
ใส่หยังแหน่
นี่ก็
ใส่หยังแหน่
โอ้มีน้ำซุป
แม่น
แม่น
ผู้ใดไปกินข้าวหรือว่ากินอยู่ร้านอาหารอยู่ทางลาวเนาะ
อ๋อต้มปลาบ่แม่
ต้องมีน้ำซุปคันบ่มีน้ำซุป มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเนาะทุกคน
อืม โอ้ยต้มปลา
โอ้นี่ต้มปลาบ่าวคำแสงเด้อเพิ่นไปหามามื้อนี้เนาะ
ป้า
จัดให้อันนี้เฮ็ดเองกับมือได้นี่
อืม
ซีมเบิ่ง
แดงอันนี้ก็แซ่บเนาะ
สิเข้มอยู่ดอก
อืม
เออ
อืม
มาเดี๋ยวชิมเบิ่งทุกคน
สิเข้มอยู่ดอก
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บทุกคน
โอ
ให้มัน้สมๆไว้ก่อนนะจังหน่อยแม่นบ่ซั่นแม่นบ่
ก้อยปลา
ปลามันแดงสดๆเนาะ
อืม
กินข้าวสามัคคีทุกคนมื้อนี้ คลิปก็เป็นสียาวๆเลยเนาะตั้งแต่เว้นแม่นบ่นี่
แม่น
แม่กับลูกเพิ่นเปิดไฟทาทุกคน แม่กับลูกเปิดไปถามเนาะครับผมบ่ทันเห็นเลยทุกคนนั่น
ยาวเลยเห็นบ่
คลิปเป็นทางหน้าเป็นจังไดเนาะ
อืม
มาฮอดปุ๊บเขาก็ถ่ายเอาเลยจับจีบไปเลย มา ถ่ายคร่าวๆเนาะทุกคนกินให้เมืองหน่อยหนึ่ง
ไป
ก็
อุ้ยอร่อย
ฝากทุกคนเนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้
ใส่อีหยังแหน่ตำบ่เห็นอธิบายเลย
เอาก็บ่ให้ไปถามในช่องน้องรัฐ
ต้องตามเชฟคุณเลย
นี่ไงมันมีอะไร
ถามเชฟเนาะ
ก็ต้องถามเซฟเนาะทุกคน
บ้าง มีเส้นเฝอ
อธิบาย
มีเส้นเฝอแล้วก็เส้นหยังเกาะเส้นข้าวเปียกบ่
เส้นข้าวเปียก
เปิดเส้นข้าวเปียก
เส้นข้าวเปียก
ถ้าบ้านหนูก็เอิ้นเส้นบันกัน
มันกัน
อืม แล้วก็มีตีนซุปเปอร์ตีนไก่
แล้วก็
มีลูกชิ้นมีฮอทดอกแล้วก็ใส่ผักบุ้ง
เราเขียนไปอิหยังก็เฮ้อ
แล้วก็
อ่านบ่เป็น
มีผักบุ้งมีกะหล่ำต้องลวกมีถั่ว
บักเขือ
บ่เคยกินแม่นบ่ทางฝั่งไทยแบบนี้
ไม่มีเพิ่งมาได้
แต่
โอ้บ่
มากินอยู่ครั้งนี้ครั้ง
บ่มี
ฝั่งลาว
แรกเลย
บ่มี
เนาะ
อ
ตำซุป
คือเรา
า
ฝั่งไทยนะ
เข้าใจว่า
อยู่สาละวันยังบ่มีเลยล่ะ
แม่นบ่
เออ
มีคือกัน
บ่มีตามแบบนี้ข้อยตามให้เจ้ากิน
ตำซุป
ครอบครัวจะว่าตามอีสานแบบนี้
เอาเถียงกันแล้วเถียงกันแล้วครับสิปิดกล้องแล้วเนาะสิปิดกล้องแล้วครับทุกคนเนาะ
เออ
ตากล้องคือเก่า
ตอนนี้ก่อนเด้อครับกินก่อนเด้อครับ
ไปทุกคน
ไหม
ก็ขออนุญาตกินเนาะทุกคนเนาะก็อธิบายน้อยๆนึงเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อต่อไปก็อาจจะให้น้องรัฐ เฮ็ด
ยี่เอาเขาวะ
วิธีตำวิธีสูตรเนาะว่ามีอิหยังแหน่เพื่อทางไทยของเราได้ไปเฮ็ดได้กิน ว่าง่ายๆคันไผอยากกินมาเลยครับมาบ้าน TamUbon นี่ได้กินเลยเนาะเอาจั่งซั้นง่ายๆดีกว่า
แม่น ได้กินจากฝีมือเชฟ
บ่ถ้าน้องรัฐอยู่
แม่น น้องรัฐอยู่ได้กินช่วงน้องรัฐบ่ไปไสดอกอยู่นี่ล่ะประจำการอยู่นี่ทุกคน
อยู่แต่บ้านนี่ล่ะ
แล้วน้องรัฐบ่อยู่บ่ได้กินตำบ่เป็น
มีแต่ว่าฝากเป็นกำลังใจเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องทางครับบ่ว่าแต่คำแซงบรรณาน้องรัฐสายกิน ไอ้ช่องสาวสายแววสาวลาวใต้ฝาก
ให้เบิ่งสายแววแหน่ก็สวยกัน
สายแววสาวลาวใต
FC ตาม้อุบลคนสีเกดฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้
ฝากเลยเด้อครับ
อครับพ่อแม่พี่น้อง
จ้าพี่น้อง
ลาละครับเจอกันคลิปหน้าเจอกัน EP หน้าเด้อสวัสดีคัรับ
ลาแล้วคร บสวัสดี
สวัสดี
ผม
คร
ค่ะ
บ๊ายบัายแซ่บๆครับแซ่บๆ
บ